Ooh, ooh, you get to be someone.
Your turn to ban.
เอาแล้วครับคนไทยนี่ เอาแล้วพันมองกู
หิวตีนไว้
Remaining.
โตรุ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 
หิวตีน
ดีมากกูเชื่อไปหวัน
จะโดน
กูเริ่มอยากเล่นแมวมอแล้ว หนึ่งเอาสลักจัมป์อะมึงเห็นเปล่ากูเองมึงรับปิกไปกูให้มึงชนะเลนเรื่องของมึง กูไม่รับปิกแล้วกูจะเล่นตอนนี้หมันเขี้ยวแล้วอ่ะคือมันไม่มีตัวตัวตัวเบิร์ดอ่ะกูเบิร์ดเอง น่าไทนี่มิดมั้งแล้วมันให้ซับรับปิก ควีนกลางว่ะ
หิวตีนวัยรุ่น
โอ้เจอไทนี่ยัดแม่ควีนแย่จัดควีนชนะเอฟตรงไหนครับชนะชนะดิยัดแม่รูนไม่จำกัดมันบิ๊กไม่เก็บได้มันพิษไม่หยุดอ่ะ เว็บแรกกูต้องห้ามกันคลิปพลาดอ่ะไม่งั้นแย่ มันน่าจะมาบล็อกมันน่าจะมาบล็อกไอ้นี่อยู่แล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะบล็อกอะไรวะ บล็อกรูนอ่ะด้านบนอ่ะต้องไปเก็บล่างอ่ะแต่เลนบนน่าจะอยู่ง่ายมั้งกูเดามันเป็นสองมีดีอ่ะเกมนี้แม่งสมควรจะกดสลากสัสๆเลยนะเว้ยแต่วอยก็ไม่ได้แย่มากเข้าบ้านเหมือนกัน
พี่ดี้อายุเท่าไรอะครับ
อายุน้อยกว่าพี่กูหน่อยนึง มากกว่าน้องกูนิดนึง
เห็นมิดวันกลับมากด Rank แล้วคิดถึงสมัยโดนพรีดี้ตบ ไม่ทราบว่าตอนนี้พรีดี้ยังมีโอกาสไปสอนเชิงมิดวันอีกไหมครับ
The battle begins.
สอนเชิงแกสัตว์มาบอกมาเจอกูเนี่ย Dota ทูมันอยู่ที่ฮีโร่เว้ยไอ้ไลออนบล็อกบล็อกไลออนไลออนไม่ทันแล้วไอ้สัตว์ too late you fast you fast you fast nice นี่กูเรียกเบกูมา ไอ้ได้อยู่
อากาศแม่งโคตรหนาวไอ้เหี้ย หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
อาหารเม็ดกับอาหารหมาพี่ดี้ชอบอะไรครับ
Radiant's courier has been killed.
ไม่ตายว่ะคลิปตัวนั้น
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
เอส เอฟ ไม่มีเท้าทำไมต้องออกรองเท้าครับพี่บี้
ตามแม่งดูดิ มันเล่นยากว่าเจอควีนมึงดูดิให้ซื้อกว่ามึงดูยามดิ ยังไงมึงก็ต้องดันเลนออก ยังไงก็สู้ไม่ไหวเว้ยแพทนี้ยามมันเยอะเกินอ่ะ ระยะยาวเอเดฟมันแพ้ควีนอ่ะ มันก็ต้องเล่นแบบ ฟาร์มอย่างเดียว มันพิษสามขั้นด้วยเชื่อกูปะ ไม่ต้องเนี่ยพิษสามขั้นลบเจ็ดสิบอ่ะ อุ้ย เกือบ โง่
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
เฮียควีนแม่งหลอนจัดว่าไปล่างกูชอบเลย อ๋อจะตายเอาอีก
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
พี่บี้เป็นไอจ้อนในการตอบคำถามของผมเลยครับ
แม่งตายเอาไอ้สัส
Yes.
นอนนิดนอนนิด เข้ม
ดาวเบเกอร์หายไป
Radiant structures are fortified.
อะไรเนี่ยแม่สัตว์กดกันป้อมมึงดูดิแม่งไม่ปัญญาอ่อนเลย ตีปีตีปีตีปี โคตรรำคาญเลยสัตว์ ช้าไปบอลมึงอะ
เมื่อไรจะโดนสักที
ผัดกันผัดกัน โอ้ไม่
Your middle tower is under attack.
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
อุ้ย
ถ้ามึงไม่แบกนะบีบีใส่มึงแน่ ไอ้สัส
Your middle tower is under attack.
Boy, can you T P? Kono meet, bro. If you gonna meet the other.
Your middle tower is under attack.
โอเคเสื้อ
เฮ้ย เป็นไร
The enemy's middle tower has fallen.
เหี้ยควีนนี้แม่งสุดยอดแห่งความมึน แม่งสุดใจแห่งความมึนเลยสัตว์มันว้าประจำของมันวะ
Your top tower is under attack.
ผมไม่ตายแม่งโคตรพ่อคนแม่ถึกไอ้เหี้ย
เมื่อไรจะโดนสักที
ไอ้ควีนแม่งรอดไอ้สัตว์
Dire's courier has been killed. Radiant structures are fortified.
มีวาร์ปปะลองได้นะ
Dire's structures are fortified.
ไม่ทันละไม่ เอาละ มางั้นมาแล้วแต่มึงอะ
Your top tower is under attack.
ปล่อยแล้วกันนะ บิงมันสั้นจังอะ โกน่าโกน่า
Your top tower is under attack.
การช็อตเกย์
Radiant structures are fortified.
เหยียดแม่ไม่ทัน Smoke, we need to move with smoke. There are five. Play bot, play bot. Maybe what is there? Sure, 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 sure.
I dare
ไอ้ฟินไม่โคตรหลอนไอ้สัสโดนด่ายับแล้วฟินตอนนี้แต่กูหมั่นเคี้ยวมิสเตอร์บิ๊กว่ามันบังอาจละ
unlike. Your top tower is under attack.
โอ้โห ยัดแม่ลูกนกอีกไอ้สัสกลับกลับอย่าตายกลับเลยกลับเลยอย่าตาย Back baby back baby
Radiant's courier has been killed.
ไอ้เหี้ยคือกูไม่ได้ตั้งใจจะวาร์ปลูกนกแม่งเลยเว้ย Hit the tower hit the ลงมาลงมาตีเลยได้ปะมันไม่น่าเอาอ่ะ
Your middle tower is under attack.
เอาได้นะ เอาได้นะไอ้จักมันเจ็ดหนึ่งเลยด้วยว่ายัดแม่ ต้องการตัวเปิดต้องการตัวเปิด
โดดมันต้องมีชาแหละโดดไม่ถึงนะ
ลองจักนะ จัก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  โอ้โหวิ่งหนีอีกแล้ว ไม่ไหวเลยเหี้ยแม่สัตว์
รอให้พี่ดิเอารอปะ
ได้อยู่นะ เก็บเลยนะเก็บเลย
Roshan has fallen to the Dire.
อะไรจิตจะหมดตอนไหนไม่รู้เนี่ยใกล้แล้วมั้ง
มีแบ็คคิงบาลามันไม่มีตันใหญ่อ่ะมันกดได้นี่ อย่าอย่าอย่าโลกอย่าโลก เอาดิ ไลออน
Your top tower is under attack. The enemy's middle tower has fallen. Your top tower is under attack.
ถอยมาถอยมาพอแล้ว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 
No no มิ
เอาเอาได้เอาได้ แม่มันไม่มี damage เราบอกคิงมันตาย
The enemy's middle barracks has fallen.
ไลออนไลออนแคนไทไลออน
Dire structures are fortified. The enemy's top tower has fallen.
มากูเข้มแล้วสามชิ้นเย็ดแม่ Dota ทู ใช้ของสามชิ้นพอ
You now have
ไหนกูขอโชว์ฟอร์มทีดิมึงไปตายกูหน่อยดิ
Yes sir.
Hey, can you run down here? Run down. Run up, run up.
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
พี่บี้รีวิวรสชาติมื้อพี่หน่อยครับว่าอร่อยไหม
โดนโดดโดดออกโดดออกเอสมหน้าตายไปโง่ Yes แม่ กูรอดมันเป็นการหลอกไอสัตว์เอ้ยแล้วมันมีเสาฮิวเลือดบวกเสาฮิวเลือดกันอยู่ในบ่อไอสัตว์ยัดแม่วีรีวิละเกือบสิบเปอร์
ออกเลยต่อไปเลยบอย
เอาไงแต่มันไปมันไม่เล่นแล้วไม่เห็นเหรอ
The enemy's middle tower has fallen.
เอา หัวเราะหัวเราะ ตลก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 ตึงตึงตลกตึงตึงตลกตึงตึง
Dire victory.
เอาไอ้นี่เหรอที่มึงเรียกว่ามดดำใช่ป่ะ มึงไอ้ตัวนี้ใช่ป่ะวันนั้นที่มึงเรียกว่ามดเออมดดำอ่ะที่มันเล่นกับกูเมื่อสองสามวันก่อนอ่ะใช่ป่ะ วอยมึงจำ ไว้นะมีคนเรียกมึงว่ามดดำ ไอ้เนี่ยมีคนไทยหลายหลายคนอยู่นี่คนไทยแน่นอนไอ้โตโร่นี่น่าจะคนไทยเหมือนกันมันฟังมันมันมันบอกว่ากูอยากได้ตัวเปิดแล้วมันบอกว่าปิ๊กปิ๊กมิดปิ๊ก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 ที่ที่บิงอ่ะ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้า